สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผม XobazJr กับเกม Line Rangers นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิว Ranger ธาตุแสงนะครับโอ้โหหลังจากที่สุ่มมาได้ตั้งนานละ กว่าจะเก็บตัวจุติครบนะครับล่อไปเกือบเดือนนะ งั้นวันนี้เราก็ถือโอกาสหยิบมารีวิวเลยแล้วกันนะครับ Ranger ตัวนั้นก็มีชื่อว่า Boss ผู้ใช้วิชาองค์เมียวนั่นเองนะ skill แรกนะครับผมก็จะเป็น skill buff นะครับก็จะเพิ่มความเร็วในการโจมตี 200% แล้วก็อัตราความแม่นยำอีก 30% อัตราการใช้ทักษะอีก 30% นะครับ skill damage นะครับ24 เท่านะครับผมสร้างความเสียหาย 24 เท่านะครับ แล้วก็ลดอัตราการหลบหลีกของศัตรูอีก 25% นะครับ ลดความเร็วการเคลื่อนที่ของศัตรูอีก 40% นะครับแล้วก็จะโจมตีเฉพาะ unit บินเท่านั้นนะ อันนี้ก็จะ skill นี้จะไม่ใช้กับตัวภาคพื้นนะ ก็ยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าท่านผู้ชมไปตีทีมที่ไม่มีตัว unit บินเนี่ย ตัวบอสจะใช้แค่ skill buff แล้วก็โจมตีปกติเท่านั้นนะจะไม่ใช้ skill damage นะครับผมอันนี้ก็ เอาจริงๆแล้วก็คุ้มอยู่นะ skill buff พี่แกมันก็โกงอยู่เหมือนกันแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะส่วนใหญ่คนจะหยิบตัวบอสมาตีกิลซะมากกว่านะครับ พูดถึงตีกิลแล้วนะครับก็ขอโปรโมทก่อนเลยแล้วกันนะ Dead State นะครับผมก็ตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ชื่อกิลนะ ผมดูแลอยู่นะครับเป็นหัวหน้ากิลอยู่ตอนนี้นะครับกิลเก่าเนี่ยชื่อ XobazJr นะครับซึ่งกิลนั้นเนี่ยน่าจะเต็มแล้วแล้วก็อีกอย่างคือกิลนั้นนะครับไม่มีหัวหน้ารองแล้วก็ไม่มี หัวกิลอยู่แล้วนะครับเพราะว่าหัวกิลเนี่ย ID ปิวไปแล้วก็คือผมเองนะครับผมสร้าง ID ใหม่มาก็เลยสร้างกิลใหม่ไปเลยชื่อว่า Dead State นะครับสามารถนะครับผมเข้ามาได้ทุกคนเลยนะครับตอนนี้เหลือที่ว่างเยอะมากนะครับซึ่งอนาคตก็จะเพิ่มอีกเพราะว่า มีหลายคนในกิลที่เลิกเล่นไปเยอะมากจริงๆนะครับ ก็ขอโปรโมทก่อนละกันนะครับเดี๋ยวทำคลิปแยกอีกทีหนึ่ง มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับหาทีมที่มีตัว unit บินดีกว่านะครับ ใครมี ตัว unit บินก็จะตีทีมนั้นนะครับ ส่วนใหญ่หาไม่ค่อยเจอสักเท่าไหร่นะ มันหายากอ่ะ นี่เจอแล้วนะครับ จัดเลยมาดูกันนะ จะไม่ no item นะครับเพราะว่า อันนี้เราจะมาทดสอบนะครับแล้วก็ ดูว่า จะจัดการตัว unit บินได้ไหมนะครับไม่อยากให้ตัวบอสเนี่ยโดนแช่แข็งแล้วก็ตายนะครับ ก็เลยจะขออนุญาตไม่ no item นะถ้าโดนแช่มาก็จะกดอมตะนะครับ เห็นไหม เป็นไงครับ skill จัดการ unit บินได้แบบชิวๆนะครับผมลืมกด buff อมตะเมื่อกี้เพิ่งพูดอยู่ชินไปหน่อยนะ โอเคขออภัยด้วยนะครับแต่บอสไม่ตายนะเมื่อกี้ทดสอบไปแล้วนะ บอสไม่ตายถ้าสมมติว่าไม่โดน damage อะไรก่อนหน้านี้ก็จะไม่ตายนะครับ แต่พี่แกก็ค่อนข้างเลือดน้อยเพราะว่าผมไม่ได้ใส่เกียร์เลือดอะไรให้มากขนาดนั้นนะครับ โอเคครับผมไม่ no item อย่างที่บอกกันไป นี่ครับฝ่ายตรงข้ามไม่ติดความสามารถ hyper ใช่ไหม ตูมเรียบร้อย ชนะนะครับจัดการ unit บินบ้า unit บิน <laughs> ผมลิ้นพันจัดการ unit บินได้แบบชิวๆนะครับ สบายเกินนะ จังหวะนี้ก็ ชนะแบบขาดรอยดูนะครับ unit บินจัดการได้ไหม ชึบเรียบร้อยก็ตายไปนะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะ ชัดๆนะครับผมไม่เห็นกันแบบชัดๆเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันอีกตาหนึ่งดีกว่านะ ชนะสักทีสิเฮ้ย มากันต่อครับหาทีมนี้เลยแล้วกันนะครับเจอพอดี เดี๋ยวตาสุดท้ายนะครับผมจะพยายามรีหา unit บินที่เป็นแซลลี่แม่มดนะกันละกันนะครับเพราะว่า ตัวนี้นะครับบอสจะไม่ใช่บอสจะเค Boss ผู้ใช้องค์เมียวเนี่ยมันเอามาจัดการตัว แซลลี่แม่มดโดยเฉพาะเลยนะครับย้ำเลยนะว่าโดยเฉพาะเลยนะเพราะเป็นธาตุแสงนะครับ จัดการธาตุมืดได้แบบสบายๆนะ unit บินก็จัดการได้แบบง่ายๆเลยนะครับ นะครับดูกันชัดๆอีกรอบ นะครับดูกัน จัดการได้ไหมไทกะมาจากไหนเนี่ยอ้าวชนะก่อนนะ โอเคนะครับชนะไวไปนะ โอเคทีมนี้ ข้ามครับ ข้ามฮะ ข้ามครับผม ไม่มีฮะ จะไม่เจอครับ โอเคไม่มี หาไปเรื่อยๆครับผมบางทีมนี่คันมืออยากตีมากอ่ะเจอตัวนี้พอดีเป็นท่าแสงด้วยนะครับน่าสนใจมากแต่ว่าทีมภาคพื้นเขาแน่นมากเลยอ่ะจะแพ้ปะวะ รอบนี้เป็นท่าแสงเหมือนกันเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจัดการได้ไหมนะ ท่าแสงท่าแสงตีกันเองนะครับจะไม่แพ้ทางธาตุกันนะครับแล้วก็ไม่ได้ชนะทางธาตุกันด้วยนะ โอกาสที่จะจัดการได้ก็ จัดการได้อยู่แหละเนาะ มีตีพลาดกันให้เห็นอยู่นะครับ โอเคครับอมตะไป ไม่ no item นะครับไม่งั้นก็แพ้นะ โอเคจัดการได้ไหมตัวนี้จัดการไม่ได้นะ ยังจัดการไม่ได้นะครับ โอ้ไหวไหมนั่น คิงผม โอ้โหโดนจัดการซะเองด้วยซ้ำนะ จัดการได้แล้วนะครับเพิ่งจะจัดการได้ปะโถเอ้ย ให้เขาหน่อยให้เขาหน่อย โอเคให้เขาหน่อยฮะให้เขาหน่อยฮะ โอ้ข้อเสียคือเลือดน้อยนะ โอเคครับข้อเสียเลยนะครับอย่างเดียวของพี่แกคือเลือดน้อยจริงๆนะครับ โอเคครับ ภาคพื้นเขาจัดการยากจริง ดู unit บินครับจัดการได้เปล่า skill หน่อยเหอะ จัดการธาตุเดียวกันยากมากครับธาตุแสงกับธาตุแสงจัดการ กันเองยากมากอาจจะจัดการได้อยู่นะเพราะจำนวนตัว บอสองค์เมียที่ปล่อยมาก็ค่อนข้างพอแหละ พอที่จะจัดการ คือมันต้องเน้นจำนวนจริงๆถึงจะจัดการได้นะเมื่อกี้ ถ้าสมมุติว่าบอสองค์เมียวกับพวกไอตัวเบลนะครับผมที่เป็น unit บินเนี่ยมาสู้1-1กันนะครับเบลน่าจะชนะนะเพราะว่ารู้สึกว่าบอสเนี่ยเลือดน้อยไปหน่อยแต่ว่าผมก็ไม่เคยลองนะ unit บินปะทะตัวภาคพื้นเนี่ย นะครับมารีเลยดีกว่านะครับพูดพร่ำทำเพลง ตอนนี้รอบนี้นะครับถ้าหาไม่เจอก็ไอ้เหี้ยมัน ไม่อัพเป็น ultra ไม่อัพเป็น hyper อะนะครับไม่อัพเป็น hyper ทำไม โอ้โห เจอเลยนะเจอไวมากนะครับ max นะครับแต่ภาคพื้นเขาธรรมดาแต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันนะจัดการได้ไหมนะครับ max ด้วยนะย้ำนะครับแซนลี่ตัวนี้ max นะใช้กบ hyper 20 ตัวนะครับผมน่าสนใจมาก เหลืออีก2ตานะครับผมตอนนี้ก็เจอแล้วนะครับแซนลี่แม่มดนะครับ เหลืออีก2ตาก็จะหา unit บินตัวอื่นบ้างนะครับจะเจอไหม ก็ตีไปหมดแล้วเนาะ unit บินมีแค่3ตัวปะ ใช่ปะ มีเอ็ดเวิร์ดตัวหนึ่งเอ้ยจัดการได้ว่ะเฮ้ย ดูใหม่ดูใหม่ดูใหม่ดูโฟกัสที่แซลลี่ข้างบนนะ โฟกัสที่แซลลี่ข้างบนนะ จัดการได้นะ โอ้โหชิวๆเลยฮะ จัดการได้ครับ โอ้โหไม่ธรรมดานะ จัดการได้แบบชิวๆเลยนะครับทั้งที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้อัพ max ด้วยซ้ำแถมเป็นเกียร์ฟรีทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดานะครับ ตัวนี้นี่ จัดการธาตุมืดได้ง่ายๆนะครับ โอเคบอสองเมียวนะครับ buff ได้ก็ skill buff ก็ได้นะครับ skill damage โจมตี unit บินก็เจ๋งนะครับ ไม่ธรรมดานะ โฟกัสที่แซลลี่ครับตอนนี้ยังไม่ถึงดูนะ โอเคครับขออภัยครับจาม โอ้ยไอ้เหี้ยสองรอบเลย double ไป double จามนะครับ โอ้โหแต่โอ้โหนะครับจัดการได้ก็ไม่แปลกนะเพราะว่า ปล่อยมา <laughs> ปล่อยมาเป็น10ตัวเลยมั้งไม่ถึง10ตัวหรอก 5-6 ตัวได้ โอ้โหชิวๆเลยนะโจมตี unit บินนะครับ ธาตุมืดนะย้ำนะครับธาตุมืดคือชิวๆจริงๆ จัดการได้แบบชิวๆนะครับไทกะไอ้เหี้ยข้ามไปเลย <laughs> จะตีสักหน่อยปะโถเอ้ย โอ้ยแมวแล้วกันเสี่ยงนะเสี่ยง โอ้ย ไทกะอีกแล้วเมื่อกี้ทีเมื่อกี้ไหวนะแต่ไม่อยากตี นะครับ unit บิน ขอทีมที่แบบไม่ต้องกดดันเยอะได้ไหมอะ โอ้โห โอ้โหหน้าติเอ้ยเมื่อกี้อ๋อมีโอเคเดี๋ยวรีหาก่อน รีหาก่อนเมื่อกี้ มีโคนี่อีกตัวนึงนะ มีโคนี่อีกตัวนึง โอ้โหลืมไปเลยว่ามีโคนี่ด้วยนะที่เป็น unit บินท่าแสงนะครับ หาก่อนหาเลยหา โอ้โหเมื่อกี้ก็เจอแล้วนะ แต่ดันกดข้ามนะครับ อยู่ไหนเนี่ยตามหาให้เจอ ตามหาให้เจอ เจอไหม โอ้โหเงินกูจะหมดแล้วมี13ล้านนะครับว่าสั้นนะครับทีมนี้ มีอยู่13ล้านนะครับผมเงินในเกมนะครับบอกจะหมดนะครับผมว่าสั้น โอเคเดี๋ยวมาดูกันโคนี่นะครับ จัดการได้ไหมต่างจากเบลนะตัวนี้นะครับโคนี่ต่างจากเบลเพราะว่าเบลเนี่ย เป็นตัว limited นะครับต่างแค่นั้นแหละ <laughs> กวนตีนไหม โอ้ยจัดการโอ้โห แพ้โคนี่ด้วยนะ <laughs> แพ้โคนี่ต่างหากจัดการได้อยู่อ่ะจัดการได้อยู่นะครับ แต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อย จัดการได้ถ้าสมมุติว่าตัวบอสเนี่ยกดใช้ skill นะ ถ้าบอสนะครับผมบอสมัน ออก skill ดีหน่อยเนี่ยก็จะจัดการได้ชิวๆเลยนะ เมื่อกี้นะครับโดน skill บอสไป2ทีตายเลยนะครับโคนี่ท่าแสงนะ เบลก็น่าจะกรณีเดียวกันนะเพราะว่าตอนที่ผมเอาบอสมาสู้กับเบลเนี่ยตัวบอสไม่ค่อยปล่อย skill อะตีธรรมดาอย่างเดียวเลยนะไม่รู้ทำไมนะ ผมก็ใส่เกียร์ออก skill ให้มันแล้วนะ งงเหมือนกัน โอ้โหทำไม คิงปล่อยดอกปล่อยต้นไม้มั่วๆอย่างเงี้ย งงนะเนี่ย มาดูนะครับ จัดการได้นะโอเค คราวนี้เราก็ไม่ต้องกลัว unit บินเขาแล้วนะ ภาคพื้นก็พอไหวด้วยนะครับจัดการได้ชิวๆเลย เดี๋ยวดูครับดูนะนี่ปะ จัดการได้นะธาตุไม่ใช่ธาตุเอาไม่ใช่เดี๋ยวธาตุแสงแหละธาตุแสงกับธาตุแสงจัดการตัวโคนี่ได้นะครับที่เป็นธาตุแสงเหมือนกัน เจ๋งเจ๋ง แต่ว่าต้องปล่อยมาในจำนวนหนึ่งนะบอสนะครับต้องปล่อยออกมาแบบ 3-4 ตัวเลยแหละ ถึงจะจัดการได้ ง่ายๆนะครับผมเพราะว่าถ้าปล่อยมาตัวเดียวเนี่ยบอสสมมติว่า unit บินมันจะตีกันนานมากนะป้อมอาจจะแตกก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเราปล่อยตัวบอสมาเยอะๆเนี่ย unit บินฝ่ายตรงข้ามก็ หายเป็นน้ำเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ พยายามหาเกียร์ถึกๆให้มันใส่แล้วก็ damage สักหน่อยก็ได้นะครับ damage เวทนะ ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวดูนะดู unit บินนะครับโฟกัสที่ unit บินนะ ชึบน่ะปะตายแล้วนะครับผม <laughs> ชิวๆนะครับสบายๆนะ โอเคนะครับตานี้ก็ ชนะไปอีกหนึ่งตานะครับยังไม่แพ้สักตานะ วันนี้นะครับ โอเค บอสมัน buff ถึงแนวหน้าไหมนะ ไม่ได้เอามาทดสอบใน stage หลักซะด้วยนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีไม่ได้คิด เอาไว้นะ จัดการสบายๆเลยปล่อยบอสมาเยอะ ตาสุดท้ายนะครับหา unit บินเจอพอดีโอเคทีมนี้เลยแล้วกัน ปิดฉากด้วยการนะครับท้าเอ็ดเวิร์ดนะครับผมตาสุดท้ายเลยนะครับ เอ็ดเวิร์ดก็จัดการได้ง่ายๆเหมือนกันนะ ไม่มีปัญหานะครับ พอเอ็ดเวิร์ดเป็นธาตุธรรมดาเจอธาตุแสงก็น่าจะ จัดการได้ไม่ยากมากขนาดนั้นนะ ชึบปล่อย skill ไปเอ็ดเวิร์ดไม่ตายด้วย ไม่ติดคีด้วยนะ ถ้าติดคีเนี่ยก็จะตายเลย เดี๋ยวผมจะลองดูนะบอสใส่เกียร์คี ผมยังไม่ได้ลองบอสใส่เกียร์คีเลยนะ เดี๋ยวจะทดสอบให้นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่สายว่องไวผมก็เลยไม่อยากใส่สายคีนะNo item ไปเลยแล้วกันนะครับ ภาคพื้นเขาค่อนข้างจะเปราะไปหน่อยนะ unit บินจัดการได้ น่าจะสบายๆว่ะนะ เรียบร้อยครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Boss ผู้ใช้องค์เมียวนะครับผมใช่หรือเปล่าว่าอ่านก่อน นะครับผู้ใช้วิชาองค์เมียว ก็ประมาณนี้สำหรับตัวเรนเจอร์ธาตุแสงที่โจมตี unit บินนะครับ ค่อนข้างเจ๋งนะครับผม เป็น ตัวหนึ่งที่ผมแนะนำให้ลองเอาไปใช้ใน guild raid ดูนะครับเพราะว่า skill buff ของพี่แกเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจมากเหมาะสำหรับเอาไปตีกิลสุดๆนะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับได้ข่าวว่าจะมี guild war ไม่ใช่เกียร์ guild war เข้ามาด้วยนะใครไม่มีกิลอยู่นะครับอย่าลืมนะต้นคลิปนะครับบอกชื่อกิลเอาไว้แล้วนะครับสามารถ มาอยู่ด้วยกันได้นะครับไม่ได้ล็อกเอาไว้นะเข้ามาได้เลยนะครับผม งั้นสำหรับวันนี้นะครับลาท่านผู้ชมไปก่อนละกัน See you again goodbye ครับ